สวัสดีครับพบกับผมดังพีมและนี่คือเกม Downhill Domination นะครับ ก็ อยู่กับผมคนเดิมครับผมตามใจพีมนะครับผมโอเคกดเลย โอเค วันนี้เราจะมาพิชิตสิบสามด่านนะครับผมอยู่กับผมตามใจพีมแล้วก็โกนาย นะครับผมโดยผมจะเล่นจอยจอยสองนะครับผมโกนายก็จะเล่นจอยหนึ่ง นะครับ ข้างบนก็จะ ได้ไหม โอเคนี่ตัวละครนะครับ ไม่คิดจะให้เลือกรถเลือกอะไรเลยนะ <laughs> ไม่ไม่ไม่ตัวละครนะ ก็คือมาเล่นกันวันนี้ เรามาพิชิตสิบสามด่านไปด้วยกันนะครับทุกคน โอเค let's go เอาใหม่ใหม่ ไป ได้ไหมได้ไหมโอเคสเต็ปสเต็ปโชว์เวลา เรามาไปคิดสิบสามเลยไปด้วยกันนะครับผมโอ้ ก็กดเลยนะทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ผมกดกระดิ่งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ ใครอยากเล่น donate กันก็กดเข้ากันมาได้ขอบคุณ Super Thanks นะครับผม ให้ค่าน้ำชาค่าขนมค่าน้ำได้นะครับ การ donate ของคุณจะเป็นดีมากๆถ้าเกิดว่า สนับสนุนนะครับผม อยากจะให้ค่าขนมน้องนายได้ก็บอกได้เลยนะครับผม Super Thanks อยู่ข้างล่างใต้คลิป description นะครับผม กดกันได้เลยนะครับผม หรือใครอยากจะ donate นะครับผมที่อยากจะให้เราเอาไปซื้ออุปกรณ์ในการ ตัดต่อคลิปนะครับผมหรือว่าซื้อกล้องซื้ออะไรก็สามารถ donate กันเข้ามาได้นะครับผม ถ้าเกิดว่าต้องการจะ donate ส่วนตัวหรืออยากจะให้เป็นค่าขนมอะไรเล็กน้อยนะครับผมก็สามารถเข้าไปขอได้ที่บัญชีหรือว่าเข้าไปที่ donate ได้เลยนะครับผมผมทำลิงก์ไว้ให้เลยนะครับข้างล่างที่เดียวกัน ต้องไล่ตามมันไปในทางก่อนแล้วก็ปาใส่มัน <laughs> แต่โจร ใครที่อยากจะรู้วิธีการเล่นนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปไปให้นะผมถ้าเกิดว่าว่างนะทำคลิปไปให้ สามารถเข้ามาถามกันได้นะครับผมวิธีง่ายมากนะครับผม เพียงแค่มีจอยอันดับแรกนะครับผม อันดับที่สองนะครับผมทุกคนก็ต้องมีคอมหนึ่งเครื่องโน้ตบุ๊กก็ได้คอมก็ดีนะครับผมแล้วแต่ตามสะดวกนะครับผม ถ้าคอมก็จะดีอย่างหนึ่งนะครับถ้าโน้ตบุ๊กก็ดีอย่างหนึ่ง สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้คือจอยเกมนะครับผมสามารถหาซื้อได้ตามออนไลน์ทั่วไปที่ผมเขียนว่าจอยเกม stick นะครับผม สอนเป็นทีละขั้นตอนเนาะ โอ้ คนนายมีเสียงมันก็ได้ลูกไม่ต้องเงียบกัน พี่พีก็ไม่ว่าอะไรแล้วคนคนอื่นก็ไม่ว่าอะไรลูก หลังจากที่เราไปที่สิบสามด่านมาแล้วนะผมโดยที่ไม่ได้อัดคลิปนะผมก็เอสไนเหมือนกันแต่ว่า ผมก็กับหลานก็ได้ซักซ้อมกันมาครั้งหนึ่งก็กว่าจะสิบสามด่านได้ก็ ทั้งเหนื่อยนะผมกว่าจะ ผ่านแล้วเนาะ ก็ ใช้ได้เลยเนาะ ทั้งด่านอะไรเมื่อกี้ด่านด่านนั่นด่านด่านสิบสามไม่ด่านสามแล้วก็ เราทุเรกัน ก็ใช้เวลาประมาณสี่วันละกว่าจะจบ นะครับ มันไม่ง่ายนะครับทุกคนกว่าจะผ่านได้ มันมีทั้งด่านยากแล้วก็ด่านง่าย มันไม่มีมันไม่มีอะไรเป็น guideline ที่เราบอกได้เลยมันไม่มี จี พี เอส บอกก่อนเลยว่าเฮ้ยเราต้องไปทางนี้เฮ้ยเราไม่ต้องไปทางนี้เราต้องไปเราต้องแบบเขาเรียกเราต้องแบบหาเอาเองอ่ะ มันเหมือนแบบกับปริศนาแบบ เขาเรียกอะไรนะงมงมเข็มในมหาสมุทร แล้วทุกด่านเราต้องเอาชนะได้ให้ได้ที่หนึ่งครับ ทุกคน คือเราต้องต้องแบบชนะที่หนึ่งตลอดตลอดตลอดด่าน
ที่สองไม่ได้
มันจะที่สองที่สามไม่ได้นะมันต้องที่หนึ่งตลอดเวลา ต้องเป็นที่หนึ่งอ่ะต้องเป็นหัวเถียงตลอด เย้ ที่หนึ่งนะครับผม โอเค ด่านแรกผ่านไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็เหลือ ล้านเลยเหรอพี่ เป็นล้านเลยเหรอพี่ อาจจะดูแบบนั้นนิดนึงผมใช้สูตรสูตรลับนิดนึง โอ้โอ้ โอ้ โอ้ยที่สอง โอเคไม่เป็นไรครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้อ่ะนะได้ได้ได้หินอ่ะปลาแบบนั่นได้สบายเลย <laughs> ซึ่งจะได้มาเป็น มัวแต่ลีลาเมื่อกี้ โอเค โอ้โอ้ เซฟก่อนนะครับ โอเค ขอเลย ด่านนี้แหละ ยังไม่ถึงนะครับด่านที่เรายังไม่ได้ต้องไปชิดกันอยู่ มีแค่ด่านสามนะ ทุกคนต้องลุ้นกันต่อนะด่านไหนที่ยากลองคอมเมนต์กันมาบอกดู โอ้โอ ทุกคนดูเกมไปแล้วกันนะครับผมขอเงียบเงียบชั่วคราวเพราะว่าต้องแบบใช้สมาธิในการเล่นด้วยเนาะ มาพูดบ้างว่า ดู คนดูแต่ไม่ดูเรา เรามีอาวุธก็คือทั้งหมัดทั้งต่อยทั้งเตะทั้งแบบมีไม้ทุบตีนะครับทุกคน ถ้าเกิดว่าเราใช้แบบเราสามารถโกงผู้เล่นได้ก็คือเราเราเพี้ยงกันเลยนะครับผม
เพื่อขัดขวางการหนีไปครับ
ถูกต้องเพื่อขัดขวาง เราต้องขัดขวางเขาอะ ไหม มันมันแบบ การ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 แข่งแข่งขันมันต้องแบบมีการฉลาดเกมโกงอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ถูกไม่มีผิดนะเกมเนี้ยมันแบบว่าเราเราเราสามารถทำได้อะ เขาไม่ได้บอกว่าไม่ได้ห้ามเราว่าเฮ้ยผิดกติกา ใช่ไหมคุณนาย
ใช่ครับ
มันไม่ได้บอกว่าเฮ้ยคุณฟาวนะคุณแบบผิดไม่งั้นเขาคงจะให้มามือสิบปากสิบนิ้วอะมัน ไม่เราเลยนะ ไปเลยไปเลย ตอนนี้น้องนายเป็นที่หนึ่งอยู่นะทุกคน โอ้ จากที่สองกลายเป็นที่ห้าที่ห้าจริงๆสุดยอด คุณนางเข้าใจนะครับทุกคน โอเค สิบห้านาทีผ่านไปครับผมเราอยู่ในด่านที่สามนะครับผมโอ้โห แนะนำนะครับทุกคนถ้าเกิดใครพิชิตสิบสามด่านให้แนะนำว่าให้ save เอาไว้นะครับผม ด่านที่สี่ ด่านที่ยากที่สุดก็คือด่านที่ห้ากับด่านที่หก เดี๋ยวก็รู้ แต่ว่าเรามีตัวละครพิเศษนะเราไม่ต้องกลัวว่าจะจะแพ้นะ อาจจะว่าประสบการณ์สอนเราเยอะโอ้ โอ้ โหเต็มเต็มเต็ม เต็มเต็มอ่ะ โดนชกเต็มเต็มเลย อ้าว งั้นไป ผมไม่มีแรง โอ้โอ้ โอเคเอามา นี่นะครับทุกคน มันความยาก โอ้ มีเหยียบกันอีกโอ้ เอามาได้ไหมเนี่ย โอ้ โอเค รู้เรื่อง เส้นทางลัด รู้แล้วรู้ทิศแล้ว ยิ่งเรามีทางลัดมาก เราก็ไปได้เร็วขึ้น เฮ้ย นั่นโอ้โหโอ้โห เข้าป่ากันหมดเลย อ๋อ เอา โอ้โอ้ใครน่ะ อะไรออกสิ โอ้ย โอ้ย อะไรกันครับเนี่ย ที่หนึ่งอยู่ดีมันที่สี่ได้ไงวะเนี่ย โอเคเอาใหม่ โอ้ย เอาหนึ่งครับทุกคนเอาหนึ่งทีไปหนึ่งโอ้ย โอ้ย เดี๋ยวครึ่งชั่วโมง โอ้ยหนึ่งปัก วิ่งไม่หมด นั่นไง โอเค ได้ก่อน เดี๋ยววันนี้ได้ก่อนนะครับพอแค่นี้ก่อนครับพอแค่นี้ก่อนนะครับทุกคนวันนี้ผมน่าจะใช้สไตล์เยอะวันนี้ บวกกับ เล่นทั้งวันด้วย นะครับเดี๋ยว ค่อยมาต่อให้นะครับวันนี้เมื่อกี้เราอยู่ด่านที่สามเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาต่อด่านที่สี่ นะครับแล้วก็เราจะเล่นแบบ ให้ถ้าเกิดว่าต่อเนื่องได้จะต่อเนื่องให้ นะครับผมโอเคถ้าก็ประมาณนี้ถ้าเกิดว่าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe ให้ผม กดกริ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปแบบใหม่ๆหากผมพูดอะไรไปมีติดขัดบ้างหรือมีคำหยาบคายอะไรๆก็กราบขออภัยไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าพันหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวก่อนครับผมสวัสดีครับ
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back.